doesn't that feel good to be blessed <laughs> <laughs> what if in our church we started blessing each other like that when we were two years old <laughs> <laughs> what if when we walked through church i said ah oh, brother i bless you because you're strong in the lord <laughs> พี่ชายฉันขออวยพรคุณเพราะว่าคุณเข้มแข็งในพระเจ้า What if when a new person came to our church and was sitting in the corner I walked up and said I see Jesus loving you แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่มาที่โบสถ์แรกๆแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ริมๆฉันก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วก็บอกว่าคุณคะฉันเห็นพระเยซูในชีวิตของคุณพระองค์ทรงรักคุณ What would our church be like if that's how we spoke to each other โบสถ์ของเราจะเป็นยังไงถ้าเราจะพูดถ้อยคําแบบนี้ต่อกันและกัน I see you how Jesus sees you. I think if people came to our church and we spoke like that, they'd leave their baggage at the door and they'd run to the altar. แรกๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็ได้ถ้าเขาได้ยินคําเหล่านี้เนี่ยเขาจะทิ้งชีวิตไว้ข้างนอกแล้วเขาก็จะวิ่งมาที่พระที่นั่งของพระเจ้า They'd that's the God want to serve say God I แล้วเขาก็จะบอกว่านี่คือพระเจ้าที่เราอยากจะรับใช้ The dirtiness who sees me beyond God my พระเจ้าที่เห็นฉันเหนือกว่าความสกปรกของฉัน And saysYou belong e h r แล้วบอกกับฉันว่าคุณเป็นของที่นี่คุณเป็นคนของเรา phesians 5. เอเฟซัสบทที่ห้า says that Christ loved the church บอกว่าพระคริสต์ทรงรักคริสตจักร and gave Himself up for her to make her holy และทรงมอบพระองค์เองให้แก่คริสตจักรเพื่อทําให้คริสตจักรนั้นบริสุทธิ์ cleansing her by the washing of water through the word แล้วทรงล้างและชําระเธอด้วยน้ํา to present her to Himself as a radiant church เพื่อที่จะสาแดงหรือ เพื่อที่จะนําเสนอคริสตจักรให้กับพระองค์เองนั้นเป็นคริสตจักรที่สง่างาม without spot or wrinkle or any blemish โดยที่จะไม่มีริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดําใดๆและไม่มีการถูกทําลาย but holy and blameless แต่บริสุทธิ์และสมบูรณ์อย่างบริบูรณ์ This is Jesus's promise to each one of us นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูสัญญาให้กับเราแต่ละคน and to the church และสําหรับคริสจักรสากล That he is cleansing and washing us. Period. ว่าพระองค์นั้นทรงใช้น้ําที่จะชําระเราให้บริสุทธิ์ That he's going to marry a bride that is pure and spotless and holy. และที่พระองค์จะสมรสกับเจ้าสาวที่ไร้ตำหนิและไม่มีจุดด่างพร้อยใดๆ what been doing here all we've week been doing และนั่นเป็นสิ่งที่เราทำแบบนี้แหละตลอดทั้งสัปดาห์ We've said Jesus I love you เราบอกว่าพระเยซูเราลักพระองค์ But you know there are still some corners of my soul where I am dark แต่ว่ายังมีมุมหนึ่งในหัวใจที่ฉันบอกกับตัวเองว่าฉันดำมืด Where I don't think like you ฉันไม่ได้คิดเหมือนกับพระองค์ I don't act like you ฉันไม่ได้แสดงแบบพระองค์ I don't love like you ฉันไม่ได้รักแบบเดียวกับพระองค์ And he says come come to the water แล้วพระองค์บอกว่ามามาที่แม่น้ำ Let me wash your feet and make you clean. me feet make wash and your you ขอให้เราได้ล้างเท้าของเจ้าและทำให้เจ้าสะอาด You've been receiving a foot washing this week อทิตย์นนี้นะคะท่านได้มีโอกาสมีประสบการณ์ในการล้างเท้า And the leaders in this room have been so honored and privileged to be a part of washing your feet และผู้นำทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นั้นรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นสิทธิพิเศษอย่างมากที่ได้ล้างเท้าของพวกท่าน we who are leaders here this week we're not special people เราเองก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับคุณเราเองไม่ใช่คนพิเศษ we don't have any special qualifications เราไม่มีคุณสมบัติพิเศษ we're just ones who were also broken and dirty เราเป็นคนคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยดําสกปรกแล้วก็ไม่ดี and who Jesus cleaned แล้วก็เป็นคนที่ถูกพระเยซูชำระแล้ว and like John 13 says ในยอห์นบทที่13บอกว่า Jesus telling his disciples Now that I your Lord and teacher have washed your feet ตอนนี้เราซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ล้างเท้าให้กับพวกเจ้า You also ซึ่งมีความเชื่อนิกายต่างๆไม่เหมือนเรา and find that we all belong before the cross เราก็เพียงแค่ค้นพบว่าเราทุกคนทั้งหลายนี้ เป็นคนที่คู่ควรกับไม้กางเขน And so the Lord's just asking us, you know, will you say yes to what I call you to? พระเจ้าถามว่าคุณจะตอบรับครับหรือค่ะกับสิ่งที่เราเรียกคุณอยู่ในเวลานี้ไหม We all have to ask the Lord, what are you asking of me? เราเองอาจจะต้องถามพระเจ้าว่าพระเจ้าพระเจ้าเรียกร้องอะไรจากลูก For some of us, it's going to be more healing He's going to tell us, just keep getting your feet washed. You're good, you need more, more of my washing. You need to find some people that are accountability for you so that you can take great, you can make great strides in overcoming your sin หาคนที่คุณไว้วางใจได้ที่คุณสามารถที่จะเทความจริงในบาปที่คุณทำออกมา for others of us it might be will you just look for two to three people in your church and when you, will you start gathering with them And praying together for a healing community together for สำหรับบางคนพระเจ้าจะบอกว่าให้ให้ลูกมองหาสองสามคนนะที่ดูเหมือนว่าเป็นคนที่ใช่ที่จะได้รับการเยียวยาแล้วลูกก็สร้างกลุ่มชุมชนที่ปลอดภัยขึ้นมาในกลุ่มย่อยของลูก For others of us the Lord may ask you what do you need to do in your church to change the healing culture there แล้วสำหรับบางคนพระเจ้าจะบอกว่าลูก จำเป็นที่จะต้องมองดูว่าคิดจักรของลูกต้องการอะไรที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมแห่งการเยียวยารักษาในคิดจักของลูกเอง And for some of you the Lord may say will you go start a Living Waters group or a Cross Current which is like a Living Waters a smaller version about eight weeks ก็สำหรับบางคนพระเจ้าบอกว่าให้เจ้ากลับไปแล้วก็ไปนำกระแสกลางเขนซึ่งเป็นคล้ายๆกับ Living Water แต่ว่ามันจะย่อยลงมาเพราะว่ามันจะประมาณ8สัปดาห์

แต่ว่าระหว่างทางเมื่อพระเจ้าบอกว่าแอบบี้เราอยากให้เจ้าทำสิ่งนี้ฉันก็บอกว่าได้ค่ะพระเจ้าได้ค่ะมาเรื่อยๆ obedience opens with he every yes obedience, he opens more for us of up และทุกๆครั้งที่บอกว่าได้ค่ะพระองค์ทรงเปิดมากยิ่งขึ้นให้กับฉัน And the more ก s n t น a m e or glory or p o w e r ่ r ื r อเสียงแล้วคำว่ามากขึ้นที่พูดถึงนี้ไม่ใช่ชื่อเสียงดีไม่ใช่รวยขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนั้น The more another foot to wash more is <laughs> I saw a little video this afternoon on, on Facebook. I got on Facebook. Didn't need to get on Facebook, but I did.: <laughs> But this cute little baby, they were, it was a little kid meme, you know how they're all so funny, but this kid walks up to its mother's feet, and it leans down and was going to like give the foot a kiss. เป็นเบบี้น้อยคนหนึ่งนะคะที่บาบา่าเดินต่อแตะไปที่เท้าของคุณแม่แล้วก็ก้มลงแล้วก็เหมือนอยากจะจูบเท้าคุณแม่แล้วนั่นเบบี้ก็ a smell of what that foot smelled like แล้วก็กินเท้านะคะมันก็เริ่มพุ่งเข้าจมูกเธอ and you see on this baby's face it was like it it tasted a lemon it went อจะเห็นหน้าของเบบี้นี้เหมือนกับว่ากินของเปรี้ยวแบบ And I think that's about right. That's what it's like to wash feet. <laughs> it's, it's hard, it's smelly. <laughs> but it's so rewarding once those feet are clean. And Jesus is asking us, you know, will you join me in my mission? พระเยซูกำลังถามว่าเจ้าจะร่วมพนธกิจนี้กับเราไหม Tomorrow morning I'm I and Benji we're going to talk a bit about how do you start Living Waters what actually is Living Waters in your church or your community what would that look like we're going to talk about that พรุ่งนี้ฉันกับเบนจี้จะสอนจะแนะนำเราว่าถ้า เราอยากจะทำโปรแกรม Living Water ในคิสจากนั้นมันจะมีขั้นตอนหรือลักษณะแบบไหน But tonight I I just want us to start asking the question Jesus where do I go from here แต่ค่ำคืนนี้อยากให้เราเริ่มถามคำถามแรกพระเยซูนับจากจุดนี้พงจะนำลูกไปทางไหน Like Jv and Vicky said their one little yes has led to now they they're leading A ministry over thousands people getting healed ministry getting in the Philippines with Benji: the over of people เหมือนกับที่สามียาคู่เมื่อกี้นะคะที่เขาตอบเยสแต่ละครั้งเล็กๆกับพระเจ้าผ่านเวลามา20ก <laughs> ว่าปีนี้ร่วมกับคุณเบนจี้ได้สัมผัสชีวิตของคนฟิลิปปินส์นับพันๆคนนะคะที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง Do you believe that Jesus might have hundreds or thousands of people for you to touch? คุณอยากคุณจะยอมเชื่อไหมว่าพระเยซูมีเป็นร้อยเป็นพันให้คุณได้เข้าไปและสัมผัสเขา So we're not going to have a, a big ministry time tonight. คือนี้เราจะไม่ได้มีช่วงเวลาของการเยียวยาหรืออะไรมาก But I just want to pray for you. แต่ฉันอย่างอธิษฐานอวยพรคุณ And I just want uh, to ask the Lord to give you a little glimpse of what He wants from you. และฉันอยากจะขอจากพระเจ้าว่าขอพระเจ้าฉายแสงสักเสี้ยวหนึ่งที่คุณจะได้เห็นว่าพระองค์ปรารถนาสิ่งใดจากคุณ He's g o i n g to keep talking about this for weeks and months and years to come. It's not one night. พระองค์จะพูดเรื่อยๆพระองค์ไม่ได้พูดแค่คืนนี้คืนเดียวพระองค์จะพูดในอาทิตย์นี้ในเดือนในปีที่จะมาถึง But let's actually ask him, God, what do you want me to do after this week? แต่ให้เราถามพระองค์อย่างจริงจังว่า หลังจากอาทิตย์นี้แล้วพระเจ้าอยากให้ลูกทําอะไร so just pray. ให้เราอธิษฐาน Jesus we honor you as the one who has washed dirty feet พระเยซูเรายกย่องพระองค์ในฐานะ ผู้ซึ่งล้างเท้าที่สกปรกของเราทั้งหลาย The one by whose power your bride is made beautiful ผู้ที่โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้นเจ้าสาวได้ทำได้ถูกทำให้สวยงาม And Lord we don't know why you invite us to be a part of making your bride beautiful และพระเจ้าเราไม่รู้ว่าทำไมพระองค์ถึงเชิญชวนให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เจ้าสาวของพระองค์สวยงาม We know that we want

the whole church, even members of the church we don't really understand. But we ask tonight for a release of your love and your vision. And just show us Father one thing. ขอทรงสำแดงหนึ่งสิ่ง something you have ahead for us or something you want us to do สิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมเอาไว้แล้วหรือสิ่งที่พระองค์เรียกให้ลูกทำ Father just speak to our hearts even right now พระบิดาพูดเข้ากับพูดเข้ามาในหัวใจของลูกในเวลานี้เถิด I'm just going to be quiet for about a minute or so hello าเ this is what I I, I think I saw. Okay. Yeah. When I was praying, um, Lord, what do you want me to do? Um, a vision of. There is something, uh, a monumental architecture in India called the Gateway of India. It's. Uh, yeah, it's, it's, in, it's in the city called Mumbai. Um, it is uh, come built to commemorate uh, in 1911 the entry of. George V the king of one of the emperor from England มันเป็นประตูทางเข้าเมืองในปี1911ที่ King George ได้เข้ามา when he came on his ship to enter India ตอนที่นั่งเรือผ่านมาแล้วก็เข้ามาในประเทศอินเดีย so yeah so I believe the Lord showed me what what to do next gateway of India it's an entry to India แลวเมื่อผมถามว่าพระเจ้าอยากให้เราผมทำอะไรต่อไปจากนี้ผมก็เชื่อว่าพระเจ้าอยากให้ผมเป็นประตูสู่อินเดีย เห็นภาพเป็นเท้าองุลที่มีพวงองุลย้อยใหญ่แล้วเห็นภาพแบบลงเท้าแตะ Then I said, Lord, I, well, I don't have the knowledge. <laughs> yeah. Then I saw a hat. I don't know. <laughs> what <it meant. laughs> that's, that's what I. Well, I think it's, it's to make an entry to India. That's what I believe. Yeah, that's, I don't <laughs> know. Anyone else? There's something that happens when we begin to just listen and then share. This is a good practice that you can do in your own church. Just <laughs> <don't> listen. <laughs>